สวัสดีครับ ผมนายวิษณุ ช่วงบุญศรี นักศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รหัสประจำตัวนักศึกษา 6515001847 ปริญญาตรี หลักสูตรนิเทศศาสตรบัณฑิต สาขานิเทศศาสตร์ แขนงวิชาการสื่อสารดิจิทัล เสนอความหมายของซอฟต์พาวเวอร์ คือความสามารถของประเทศในการโน้มน้าวหรือดึงดูดผู้อื่นให้เห็นด้วยคล้อยตามโดยไม่ใช้กำลังบังคับหรือเรียกอีกอย่างว่า ฮาร์ดพาวเวอร์ เช่นกำลังทหารหรือเศรษฐกิจเพื่อใช้กดดัน องค์ประกอบของซอฟต์พาวเวอร์ 1. วัฒนธรรม เช่นอาหาร เพลง ละคร ภาพยนตร์ ภาษา แฟชั่น 2. ค่านิยม เช่น สิทธิมนุษยชน ประชาธิปไตย ความเสมอภาค 3. นโยบายต่างประเทศ ความร่วมมือที่เป็นมิตร การให้ความช่วยเหลือประเทศอื่น ตัวอย่าง ประเทศเกาหลีใต้ใช้ Kpop ซีรีส์เกาหลี อาหารเกาหลี เป็นเครื่องมือซอฟต์พาวเวอร์ที่ประสบความสำเร็จมาก ประเทศไทยก็มีซอฟต์พาวเวอร์เช่นกัน เช่น อาหารไทย มวยไทย ประเพณี และวัฒนธรรมท้องถิ่น ผม นายวิษณุ ช่วงบุญศรี จึงขอเลือกอาหารไทย 4 ภาค มานำเสนอแผนการประกอบธุรกิจส่งออกดังนี้ อาหารไทย 4 ภาค กับการส่งออกในฐานะซอฟต์พาวเวอร์ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากสำหรับการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยในระดับโลก วัฒนธรรมที่มีความสำคัญกับคนไทยไม่น้อยไปกว่าวัฒนธรรมด้านการแต่งกายและด้านภาษา คือวัฒนธรรมด้านอาหาร จากคำกล่าวที่ว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร ผนวกกับศาสตร์และศิลป์ในการประดิษฐ์ประดอยและตกแต่ง อาหารไทยจึงมีเอกลักษณ์ไม่แพ้ชาติใดในโลก อาหารของภาคเหนือถือว่าเป็นอาหารที่มีจุดเด่นในเรื่องของรสชาติที่มีเอกลักษณ์อย่างเด่นชัด เพราะมีการผสมผสานวัฒนธรรมจากหลายกลุ่มชน เช่น ไทลื้อ จีนฮ่อ ไทใหญ่ และคนพื้นเมือง นอกจากนี้สภาพอากาศยังมีส่วนสำคัญที่ทำให้อาหารของภาคเหนือแตกต่างจากภาคอื่นๆ นั่นคือการที่มีอากาศหนาวเย็น ทำให้อาหารส่วนใหญ่มีไขมันมาก เช่น แกงฮังเล ไส้อั่ว เพื่อช่วยให้ร่างกายอบอุ่น และนอกจากนี้ภาคเหนือยังมีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง ทำให้อาหารส่วนใหญ่มีส่วนผสมของสมุนไพรที่หาได้จากในป่า และคนเหนือยังไม่นิยมใช้น้ำตาลในการปรุงอาหาร แต่จะอาศัยความหวานจากวัตถุดิบที่นำมาปรุงอาหารแทน เช่น ความหวานจากผัก ปลา หรือมะเขือส้ม ข้าวซอยเป็นอาหารพื้นบ้านของทางภาคเหนือ มีต้นกำเนิดมาจากชาวจีนฮ่อมุสลิม ที่อพยพมาอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยและประเทศลาว แต่เดิมข้าวซอยจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวฮ่อ จะเป็นอาหารที่มีลักษณะเส้นคล้ายบะหมี่ มีน้ำซุปที่ผสมเครื่องแกงรสจัดจ้าน ตัวเนื้อจะเป็นเนื้อไก่และเนื้อวัว มีเครื่องเคียงก็คือผักกาดดองและหอมแดง ส่วนตัวเครื่องปรุงจะมีพริกผัดน้ำมัน น้ำตาล น้ำปลา และมะนาว แต่เดิมข้าวซอยจะไม่ผสมกะทิ และเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำใส แต่ปัจจุบันได้มีการเพิ่มกะทิเข้าไป จนทำให้เป็นนิยมอย่างมาก และกลายมาเป็นลักษณะข้าวซอยที่รู้จักกันในปัจจุบันนี้ ภาคกลางถือได้ว่าเป็นภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าภาคอื่น ภาคกลางเปรียบเสมือนแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของประเทศไทย เนื่องจากภาคกลางเป็นสภาพที่มีภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มมีแม่น้ำลำคลองมากมาย ภาคกลางเป็นแหล่งที่ผลิตอาหารที่สำคัญ อาหารของภาคกลางนั้นเป็นประดิษฐกรรมทางวัฒนธรรมที่ผสมผสานวัฒนธรรมจากหลายเชื้อชาติ จึงทำให้ภาคกลางมีอาหารที่หลากหลาย ทั้งในรสชาติ การปรุง และการตกแต่ง วิธีการปรุงอาหารในภาคกลางนั้นมีความหลากหลายซับซ้อนและมีกรรมวิธีในการปรุง ไม่ว่าจะเป็นแกง ต้ม ผัด ทอด ยำ และเครื่องจิ้ม อาหารของภาคกลางเป็นอาหารที่มีครบทุกรส ซึ่งอาหารไทยที่ชาวต่างชาติรู้จักและนิยมรับประทานมากที่สุดคืออาหารภาคกลาง เช่น ต้มยำ แกงเขียวหวาน พะแนง ผัดไทย ต้มยำกุ้งจะเป็นเมนูที่ต่างชาตินิยมมากที่สุด ต้มยำจะมีทั้งแบบน้ำข้นและน้ำใส ผัดไทยเป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่ต่างชาตินิยมรับประทาน หาทานได้ง่ายทั่วทั้งประเทศไทย รสชาติของอาหารภาคอีสานจะมีตั้งแต่เค็ม เผ็ด และเปรี้ยว ซึ่งจะไม่เน้นสีสันของอาหารมากนัก ส่วนใหญ่เครื่องเทศของภาคอีสานจะนิยมใส่ผักแพว ใบแมงลัก ผักชีฝรั่ง และผักชีลาว สภาพภูมิอากาศของภาคอีสานมีส่วนสำคัญในการประกอบอาหาร พื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคอีสานค่อนข้างแห้งแล้ง วัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารจะเป็นจำพวกปลา แมลงบางชนิด และผักต่างๆ คนอีสานโบราณจะมีการรักษาถนอมอาหารไว้ เพื่อให้ได้รับประทานได้นานมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต อาหารที่ขึ้นชื่อของภาคอีสาน คือ ลาบเป็นอาหารท้องถิ่นของคนภาคอีสาน ซึ่งจะนำเนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อวัว นำมาสับให้ละเอียด แล้วนำมาปรุงรสชาติให้กลมกล่อม ส้มตำเป็นอีกเมนูหนึ่งของภาคอีสาน เราจะนำมะละกอดิบที่ขูดเป็นเส้น มาตำลงในครก มะเขือลูกเล็ก ถั่วลิสงแห้ง กุ้งแห้ง พริก กระเทียม ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ปูดองหรือปลาร้าให้มีรสชาติที่เปรี้ยว เผ็ด และออกเค็มเล็กน้อย นิยมทานกับข้าวเหนียวและไก่ย่าง มีผัก เช่น กะหล่ำปลีและถั่วฝักยาว เป็นเครื่องเคียง ส้มตำนิยมรับประทานเป็นอย่างแพร่หลาย อาหารภาคใต้มีลักษณะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เนื่องจากสมัยก่อนเป็นศูนย์กลางการค้าของชาวอินเดีย จีน และชวา ทำให้วัฒนธรรมด้านอาหารของชาวต่างชาติเข้ามามีบทบาทสำคัญในบริเวณภาคใต้ของเรา มีการผสมผสานระหว่างอาหารพื้นบ้านภาคใต้กับอาหารอินเดียใต้ เช่น น้ำบูดู อาหารพื้นบ้านภาคใต้มีลักษณะรสจัด เนื่องจากภาคใต้มีภูมิศาสตร์มีทะเลล้อมรอบ ฝนตกชุกตลอดปี และอากาศร้อนชื้น ทำให้อาหารประเภทเครื่องแกงหรือเครื่องจิ้ม ที่มีรสจัดจ้านช่วยให้ร่างกายอบอุ่น และป้องกันโรคภัยการเจ็บป่วยได้ ใบเหลียง มีรสชาติหวานมันออกขม ซึ่งนิยมนำมารับประทานคู่กับอาหารที่มีรสเผ็ดจัด เมนูใบเหลียงนิยมนำมาผัดกับไข่ แกงเหลือง หรือที่นิยมเรียกว่าแกงส้ม มีความโดดเด่นทั้งเครื่องปรุง กลิ่น และสีของน้ำแกง หัวใจหลักของแกงเหลืองนั้นคือขมิ้น ขมิ้นให้สีสันที่สวยงาม ช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ และยังมีสรรพคุณช่วยขับลม อีกทั้งยังรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้อย่างดี แกงเหลืองจะมีรสชาติที่จัดจ้าน เผ็ดร้อน ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ลักษณะอาหารของไทยในแต่ละภูมิภาคนั้น เราจะเห็นได้ว่าอาหารไทยประกอบไปด้วย คุณประโยชน์มากมายจากธรรมชาติ มีรสชาติที่ครบรส ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติที่มีการสั่งสม และถ่ายทอดมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อาหารแต่ละภาคจึงแตกต่างกันออกไป ตามวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อมของภูมิภาค และมักจะมีการปรุงอาหารที่ดึงจุดเด่นเฉพาะตัวของส่วนประกอบในแต่ละเมนู ทำให้อาหารไทยที่ไม่เพียงแต่ถูกปากของคนไทยเท่านั้น แต่ยังถูกใจชาวต่างชาติและคนทั่วโลกอีกด้วย อาหารไทยถือเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่โดดเด่น และได้รับการยอมรับในระดับสากล ด้วยรสชาติที่หลากหลาย วัตถุดิบที่สดใหม่ และการจัดจานอย่างมีศิลปะ อาหารจากแต่ละภาคของไทย เหนือ อีสาน กลาง ใต้ ล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สะท้อนถึงภูมิประเทศ วิถีชีวิต และประเพณีท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นแกงฮังเลจากภาคเหนือ ส้มตำจากภาคอีสาน ต้มยำกุ้งจากภาคกลาง หรือแกงเหลืองจากภาคใต้ ล้วนเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในยุคโลกาภิวัตน์ อาหารไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารอีกต่อไป หากแต่กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ พลังอ่อนที่สามารถส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศ กระตุ้นการท่องเที่ยว และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ผ่านการส่งออกวัตถุดิบ ร้านอาหาร และเชฟไทยไปทั่วโลก การผลักดันอาหารไทยสู่เวทีนานาชาติ จึงไม่เพียงสะท้อนความอร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในรูปแบบที่เข้าถึงง่ายและได้รับการยอมรับในวงกว้าง กลยุทธ์การส่งออก อาหารไทยถือเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ด้วยรสชาติที่จัดจ้าน กลมกล่อม และความหลากหลายของวัตถุดิบ และวิธีการปรุงจากแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ทั้งอาหารภาคเหนือที่เน้นความละมุน อาหารภาคอีสานที่โดดเด่นด้วยรสแซ่บ อาหารภาคกลางที่สมดุลกลมกล่อม และอาหารภาคใต้ที่เผ็ดร้อนและจัดจ้าน อาหารไทยทั้งสี่ภาคไม่เพียงแต่สะท้อนวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่น แต่ยังมีศักยภาพสูงในการเป็นเครื่องมือด้านซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลก เพื่อขับเคลื่อนอาหารไทยสู่ตลาดโลก รัฐบาลและภาคเอกชนได้ร่วมกันพัฒนากลยุทธ์การส่งออกหลายประการ เช่น การสร้างตราสินค้าอาหารไทย ไทยแบรนด์ การผลักดันมาตรฐานความปลอดภัยและคุณภาพระดับสากล การส่งเสริม การเปิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศ ภายใต้โครงการครัวไทยสู่ครัวโลก ตลอดจนการใช้สื่อออนไลน์และแพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อการสร้างความรับรู้และความนิยมต่ออาหารไทย เนื่องจากนี้ ยังมีการสนับสนุนผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอาหารให้เข้าถึงตลาดใหม่ๆ และขยายเครือข่ายผู้บริโภคทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่นิยมอาหารเอเชีย หรือมีชุมชนไทยอยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นอาหารไทย 4 ภาคจึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องสะท้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่น แต่ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีศักยภาพสูงในการสร้างมูลค่าเศรษฐกิจ และเสริมสร้างบทบาทของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศอย่างยั่งยืน การใช้อาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ วางตำแหน่งอาหารไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก เปิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศ ภายใต้โครงการครัวไทยสู่ครัวโลก ส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านวัฒนธรรมอาหาร สนับสนุนสื่อรายการอาหารไทยผ่าน Netflix YouTube ฝึกอบรมเชฟไทยให้มีมาตรฐานสากล แนวทางการส่งออกอาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ 1. พัฒนาแพคเกจจิ้งให้ดูน่าดึงดูดและปลอดภัย 2. สร้างแบรนด์อาหารไทย เช่น ไทยซีเล็ค 3. ผลักดันอาหารแช่แข็งพร้อมปรุง เช่น ผัดไทยพร้อมทาน น้ำพริก เครื่องแกง 4. ร่วมมือกับเชฟดัง สื่อต่างชาติ เพื่อประชาสัมพันธ์ 5. ปรับรสชาติให้เข้ากับท้องถิ่น ขณะยังคงความเป็นไทย 6. ส่งเสริมธุรกิจแฟรนไชส์อาหารไทยในต่างประเทศ สรุปภาพรวมธุรกิจ เป้าหมายส่งออกอาหารไทย เช่น อาหารสำเร็จรูป ซอส เครื่องแกง ขนมไทย ไปยังตลาดต่างประเทศ กลุ่มเป้าหมายหลัก ผู้บริโภคในต่างประเทศที่สนใจอาหารเอเชีย ร้านอาหารไทย ซุปเปอร์มาร์เก็ตไทยในต่างประเทศ ตลาดหลัก สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เยอรมนี สหราชอาณาจักร การวิเคราะห์ตลาด ความต้องการอาหารไทยเพิ่มขึ้นทั่วโลก เทรนด์รักสุขภาพ อาหารวีแกน กลูเตนฟรี ข้อจำกัด โอกาสจากภาษีศุลกากร กฎระเบียบของประเทศปลายทาง 3. โครงสร้างต้นทุนและการใช้เงิน ประมาณการจากงบประมาณ 50 ล้าน โครงสร้างต้นทุนและการใช้เงินประกอบธุรกิจ ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ งบประมาณ 50 ล้านบาท แผนการตลาดเบื้องต้น ช่องทางจำหน่าย ผ่านตัวแทนจำหน่ายในประเทศเป้าหมาย อีคอมเมิร์ซ อเมซอน ช้อปปี้ ลาซาด้า โกลบอล เว็บไซต์ของบริษัทตัวเอง ร้านอาหารไทย เอเชียในต่างประเทศ กลยุทธ์ตลาด ส่งสินค้าให้อินฟลูเอนเซอร์ หรือฟู้ดบล็อกเกอร์รีวิว มีโปรโมชั่นลองฟรีช่วงเปิดตัว เข้าร่วมงานแสดงสินค้าอาหารนานาชาติ เช่น ไทเฟล็ก อนุกรา เซล พัฒนาเรื่อง branding และภาพลักษณ์ให้ดูน่าเชื่อถือ นำเสนอความเป็นไทยพรีเมียม 4. การขอใบอนุญาตและมาตรฐานเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหาร อย.ในประเทศ GMP HACCP ฮาลาล โคเชอร์ FDA ถ้าส่งออก ใบรับรองแหล่งที่มา COO จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในต่างประเทศ 5. ระยะเวลาดำเนินการเบื้องต้น 1. วิจัยพัฒนาสินค้า จดทะเบียนบริษัท เริ่มโรงงาน เลือกผู้ผลิต 2. เริ่มผลิต ทำการตลาด เตรียมช่องทางจัดจำหน่าย 3. เปิดตัวสินค้าในต่างประเทศ จัดส่งล็อตแรก 4. ขยายตลาด เก็บ feedback วางแผนผลิตระยะยาว การเปิดบริษัทเพื่อส่งออกอาหารไทยด้วยงบประมาณ 50 ล้านบาท สามารถทำได้อย่างมั่นคงหากมีการวางแผนที่ดี โดยสามารถแบ่งเป็นขั้นตอนและงบประมาณเบื้องต้นได้ดังนี้ 1. รูปแบบธุรกิจและการจัดจดทะเบียนบริษัท ประเภทบริษัท บริษัทจำกัด หรือบริษัทมหาชน แนะนำบริษัทจำกัด ค่าใช้จ่ายจดทะเบียนและเริ่มต้นธุรกิจ 100,000 ถึง 500,000 บาท รวมค่าทนายที่ปรึกษา สำนักงาน ตราประทับ โรงงานหรือครัวกลาง ค่าเช่า ก่อสร้าง ปรับปรุงพื้นที่ 10 ถึง 20 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับขนาดและสถานที่ เช่น สมุทรสาครหรือปทุมธานี เครื่องจักร อุปกรณ์แปรรูปอาหาร 5 ถึง 10 ล้านบาท เช่น เครื่องบรรจุภัณฑ์ เครื่องแช่แข็ง เครื่องซีลสุญญากาศ 3. ใบอนุญาตและมาตรฐานที่ต้องมี อย.สำหรับอาหาร GMP มาตรฐานความปลอดภัย ฮาลาลถ้าจะส่งออกตะวันออกกลาง ใบส่งออกจากกรมการค้าระหว่างประเทศ ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นรวม 500,000 ถึง 1 ล้านบาท 4. สินค้าและบรรจุภัณฑ์ ต้นทุน R&D และพัฒนาเมนู 1-2 ล้านบาท ต้นทุนวัตถุดิบล็อตแรก 2-3 ล้านบาท ค่าออกแบบบรรจุภัณฑ์และพิมพ์ 1-2 ล้านบาท 5. โลจิสติกส์และคลังสินค้า ค่าใช้จ่ายจัดส่งระหว่างประเทศล็อตแรก 2-3 ล้านบาท บริษัทขนส่งระหว่างประเทศ ควรเลือกที่มีประสบการณ์ในอาหารแช่แข็ง และผลิตภัณฑ์ของแห้ง 6. การตลาดและเจาะตลาดต่างประเทศ การทำเว็บไซต์บวกอีคอมเมิร์ซ 1 ล้านบาท งานแสดงสินค้าเดินทางไปเจรจา 1-3 ล้านบาท การโฆษณาในต่างประเทศออนไลน์ตัวแทน 2-5 ล้านบาท 7. เงินทุนหมุนเวียนใน 6 เดือนแรก ค่าแรง ค่าสาธารณูปโภค ค่าจ้าง ค่าผลิต 5-10 ล้านบาท รวมงบประมาณการทั้งหมด 45-50 ล้านบาท